สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อเนาะจ้างวดนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาแอดลงเอ่อหลังจากที่หวยออกเนาะค่ะแต่ว่าแอดก็ซื้อไว้หลายใบเนาะจ้า ลอตเตอรี่ค่ะอยากถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้าคนจนยังเฮากะหวังพึ่งหวยเนาะค่ะอยากได้รางวัลที่หนึ่งจะได้กลับไปอยู่บ้านไปดูแลครอบครัวเนาะค่ะ กะ ถูกอยู่จ้าถูกเจ็ดสามสองใบค่ะ เนี่ยค่ะ ผีน้อยให้โชคค่ะ ผีน้อยให้โชคอยู่จ้างวดนี้ ซื้อผีน้อยมาหลายใบค่ะกบชัยโยก็ซื้อมาจ้า แต่ก็กบชัยโยบ่ถูกจ้ะ ได้ผีน้อย มาหลายใบอยู่ค่ะ ก็เลยมาถูก ถูกเจ็ดสามเนาะค่ะถูกเจ็ดสามสองใบค่ะ ถือว่าผีน้อยให้โชคอยู่ค่ะงวดนี้ ผีน้อยให้โชค จ้ะ เจ็ดสามค่ะเจ็ดสามสองใบจ้ะ อ่าแอดก็ไปซื้อ พอไปเห็นผีน้อยแอดก็เลยหยิบมา เลขเจ็ดสามแอดก็บ่ได้ชอบจ้ะแอดชอบแปดเก้าเก้าแปดนนจ้ะ แต่ว่า พอแอดได้มาเพิ่นก็ให้มันก็ถูกเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่จ้ะผีน้อย ถ้าเอ่อ มันบางทีมันก็บ่เกี่ยวกับว่าผีน้อยเนาะจ้ะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของคน เนี่ย ใบนี้แฮ่ง หกศูนย์นี่แฮ่งห้าใบเนาะจ้ะบ่เข้าค่ะ ได้แค่สองใบจ้ะพอได้ทุนคืนค่ะพอได้ลอตเตอรี่พอได้เอ่อค่าลอตเตอรี่คืนเนาะจ้ะ กะ ฝากติดตามช่องมาดามพิมพ์นี่เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจแหน่ค่ะ อ่า เดี๋ยวงวดหน้ามาตามกันต่อเนาะจ้ะว่าแอดจะสู้ซื้อลอตเตอรี่อีกว่าจะถูกหรือเปล่างวดนี้ก็สวัสดีจ้า